อ่าสวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera ครับ เซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์เนี่ยใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ มาวันนี้ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะครับผมนะหลังจากตีมีดหมอบวกเจ็ดเนาะอ่าแต่ว่าบวกเจ็ดเนี่ยผมจะมาออฟต่อนะ อ่าคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมตีติดไปสองอันใช่ไหมเออแต่ผมปล่อยไปแล้วอันหนึ่ง <laughs> ผมปล่อยไปแล้วอันหนึ่งเพราะผมรวบรวมงงเงินมาไปทำคลิปต่อไปนะ โอเคเดี๋ยวมาอันเดียวก็พอเดี๋ยวดูว่าได้ออฟดีหรือเปล่าถึงมีสองอันก็ไม่มีเงินออฟอยู่ดีแหละเออมาเดี๋ยวดูมีทุนมา สิบ เอ็ม นะออฟได้สิบครั้งนะครับผมนะออฟที่อยากได้นะที่ได้แล้วขายได้เลยจะเป็นไวห้าแล้วก็คิ damage สิบก็คือคิแรงสิบนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าได้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นพวกไวสี่หรือเป็นพวกกายภาพอะไรเงี้ยน่าจะเก็บไว้ใช้เองไม่ได้ขายนะคือเวลาได้ออฟสุดมาแล้วไม่กล้าใช้ไง <laughs> โอเคของที่ใช้ก็น่าจะเป็นอ้าวคืออะไรอ่ะอ๋อในสุ่มชุดอ๋อสุ่มอาวุธอยู่นี่เมื่อกี้สุ่มชุดผิดผิดเว้ยทีละล้านสองเลยเหรอล้านสองห้าแสนเฮ้ยละโอ้โหผมโอ้มันไม่ทีละ เอ็ม แล้วนะมันทีละหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเลยนะอุ้ยมันเพิ่มราคาเหรอโอ้โหอย่างนี้กำไรมีปะเนี่ยโอ้โหเพิ่มตาหลบหลีกเลยยี่สิบแปดโอเคเฮ้ยหลบหลีกขายได้ปะเนี่ยเออหลบหลีกขายได้ปะวะโอ้โหอ่าเดี๋ยวผมเอาเงินทีละล้านสองมันก็ต้องสองมันต้องเพิ่มมาสองล้านห้าใช่ไหมโหถึงจะได้สิบครั้งนะต้องเพิ่มมาสองล้านห้าถึงจะได้สิบครั้งก็คือโอ้โหแพงกว่าเดิมเลยอ่ะคือแพงกว่าเดิมเยอะเลยขอให้มาภายในสิบทีเหอะสาธุเออขอให้มาภายในสิบทีอุ้ยกายภาพสองเปอร์เซ็นต์ถ้าสามนี้ได้ใช้เลยถ้าตันเนี่ยได้ใช้เลยสามสามก็สวยเลยอยากเห็นไวอ่ะอยากเห็นไวอ่ะไวน่าจะออกยากนะผมว่าอยากได้ไวอ่ะ ก็มาดิโอ้โห เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ ไอออฟพวกนี้มันดูขยะนะเขาไม่น่ามาใส่เลยอ่ะผมว่านะ ลำพังค่าออฟก็แพงโคตรๆอยู่แล้ว ต้องมาลุ้นว่าได้อะไรพวกนี้อีก โหแล้วทีละแบบ ทีละเป็น เอ็ม อะ คลิกหนึ่งนี่หลายสิบบาทเลยนะเนี่ย เอช พี สามเพิ่มมาเปอร์เซ็นต์หนึ่งเว้ย เออเพิ่มมาให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าใจดี ผมว่าต้องถอดว่ะ ถอดและทิ้งได้ไหมมีใครรอเก็บอยู่ไหมเนี่ย ปึ๊บมาไงโยนเล่นไปทีนึง สักพักมีคนมาเก็บร้องไห้ ไหวห้าไปเลยหุ้ยคี ไม่ใช่คีแรงนะคีถึงเป็นคีห้าก็ไม่ดีอ่ะ มันเป็น critical แบบ critical rate ไม่ใช่แรงคีอ่ะไม่ใช่คี damage อ่ะ อุ้ยเฮ้ยใครตีอะไรข้างๆอ่ะ อุ้ยใครแหกอะไรข้างๆอ่ะ มาแล้วหลบหลีกอีกแล้วเฮ้ยผมยังไม่เห็นไวเลยนะ อุ้ยกี่ทีแล้วอ่ะ ผมยังไม่ได้ออฟไวเลยนะ เออผมยังโอ้โหไปตีบวกแปดแม่งเลยป่ะหงุดหงิดแล้วว่ะ ถ้าออฟไม่ติดนะซื้อโอริที่ซื้อโอริเทพหวดบวกแปดแม่งเลยหงุดหงิดว่ะนะบางทีแบบ โอ้โหเวทดูเด ดูมันเด ไม่ต้องเล่นแล้วผมว่า เอาจริงผมว่าไม่เหมาะกับโลกนะ เออผมเนี่ยตัวผมไม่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  โลกไม่น่าจะใช่ทางแล้ว โลกไม่น่าจะเนี่ยกายภาพหนึ่ง โห คือแล้วติดนี่ก็คือได้สิบกว่า เอ็ม เองนะหมายถึงว่าแบบ ได้น้อยอะขายได้น้อยอะทั้งทั้งที่แบบโหใช้ทุนในการหาออฟดีๆเนี่ยแม่งใช้หลายสิบ เอ็ม เลยอะแต่พอเอาไปขายเข้าจริงคือแบบขาดทุนน่ะ เออ ออฟดีๆมันออกยากนะ เนี่ยได้หลบหลีกได้อะไรผมยังไม่เห็นไวเลยนะ ผมเห็นแค่กายภาพ สองเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม คือความเร็วในการโจมตีเนี่ยยังไม่มาเลย เออ เก้าทีแล้วเนี่ย อะไรก็ไม่ผมว่าเดี๋ยวว่า ปวดบวกแปดแม่งไปเลยวะ ไม่อยากมาทำแล้วว่าเออมีดมงมีดหมอช่างแม่งแล้วไม่เล่นแล้ว เอาไปหวดบวกแปดเล่นเลยดีกว่าไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว นี่ไงโอ้โหทีสุดท้ายหุย อุ้ย ทีที่สิบ โอ้โห คิดในใจว่าถ้าทีนี้ไม่ติดเนี่ยผมเอาเงินในคลังเนี่ย ไปหวดไอ้นี่แล้วนะ ไปหวดขึ้นบวกแปดแล้วนะคือแบบโมโหแล้วอะไม่เห็นไวเลยไวห้า โอ้ยคือได้ไวห้าเลย เอาดิ เว้ยสองคลิปวิดีโอนี้คือมาจัดเลยนะ เออคือมาจัดเลยนะ โอเคครับผมนะ <laughs> ก็ออฟมีดหมอนะครับผมนะหลังจากที่บวกเจ็ดมาก็เออเอามาออฟมีดหมอนะสิบทีนะทีละหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น Zeny นะก็ได้ความเร็วในการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ คือถือว่าตันตันสุดแล้วในความไวนะก็คือ เป็นออฟที่ดีมากเลยดีที่สุดแล้วผมว่านะอ่าก็หมดไปสิบทีนะครับผมนะหมดไป สิบสอง เอ็ม ห้าแสน ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามมาด้วยแล้วกันครับเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ